การะวันทนัง สูวัญชนะสัมปันนังโภชนานังสาลีนังสัปปริวารัง อาคาชันตุปริภูชันตุสัพพรา หิตายะสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุเหอนุรักขันตุ อโรคเยนะสุเขนะจะ อายันตุโพนโตอิทะทานะสีลา เนคขมะปัญญาสาวิยะขันติสัจจะอธิฐานะ สเมนตุเปขายุทายโวทิสาวินติ อเสสโต สีสีวันนี้เป็นวันดี เหล่าข้าพุทธเจ้าทั้งหลายตกแต่งบายสีไว้พร้อมเสร็จ เสียนสุกร เป็ดไก่กุ้งปลา ขนมต้มแดงต้มขาวจัดเข้าอันดับสาม มะพร้าวอ่อนกล้วยน้ำ ทุกสิ่งสำคัญ จัดสรรนำมา เพื่ออุทิศถวาย แด่มหาเทพมหาเทวี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เสด็จมาในวันนี้ ขอให้ทุกๆพระองค์ได้โปรดเมตตา อย่าได้ละเลย เชิญรับเครื่องสังเวยสักการกิจ ส่วนอุทิศจำนงผิวสิ่งประสงค์ใดพลาด เกินหรือขาดไปบ้างขออย่าได้ส่างซึ่งพระเมตตา จึงโปรดกรุณาอภัยโทษ โปรดรับเครื่องสังเวยทั้งหลายเหล่านี้ ณ กาลบัดนี้เถิด ขอเพลง นั่งกินเส้นเหล้า